รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ หลายคนใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ด้วยความเชื่อจากคำบอกเล่านะคะ รวมไปถึงการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆนะคะ มีทั้งคุณประโยชน์ มีทั้งโทษนะคะ และเราจะมีวิธีการเลือกซื้อเลือกใช้กันอย่างไร วันนี้พูดคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์เภสัชกรปราโมททิพย์ดวงตาอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พูดถึงผลิตภัณฑ์สมุนไพรในบ้านเรานี่มีจำนวนเยอะมากเลยนะคะ อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงความสำคัญนะคะของผลิตภัณฑ์สมุนไพรและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นรวมไปถึงคุณประโยชน์มีอะไรยังไงบ้าง
ครับสมุนไพรนะครับมีประโยชน์หลายด้านนะครับโดยที่เขาแบ่งตามประเภทของการใช้นะฮะก็มีทั้งที่เป็นอาหารนะครับเนาะใช้ที่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็เป็นยา ซึ่งสิ่งต่างๆนี้เราใช้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวสำหรับสมุนไพร
ครับ
ค่ะ หลายคนคิดว่าสมุนไพรเนี่ยจะมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายผลกระทบค่อนข้างน้อย จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้มันต้องดูแล้วแต่นะครับเนาะคือบางอย่างก็จะมีประโยชน์มากถ้าเรารู้จักใช้นะครับแต่บางอย่างก็อาจจะเกิดโทษได้ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ อาจารย์จะให้คำแนะนำยังไงบ้าง
ครับแล้วก่อนอื่นเนี่ยในการเลือกใช้เนี่ยเราต้องดูจากฉลากหรือความจำเป็นในการใช้ของเราก่อนนะครับว่าเราจำเป็นไหมที่จะใช้เป็นอาหารเป็นยาหรือเป็นเครื่องสำอางนะครับ
ค่ะ โดยกระบวนการของการใช้ในปัจจุบันนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีกฎหมายรองรับด้วยเหมือนกัน
ครับ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับทางรัฐบาลก็ได้ออกกฎหมายนะที่เกี่ยวข้องนะมีทั้งพรบอาหารนะครับแล้วก็พรบเครื่องสำอางนะครับแล้วก็พรบยาซึ่งเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งคุณภาพนะครับมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิผลในการใช้ครับ
ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้เนี่ยมี หลายประเภท มีทั้งรวมทั้ง3ประเภทที่อาจารย์บอกไว้นะคะ
ครับผม
มีทั้งเรื่องของอาหารเสริม
ครับ
นะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์ยา
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ครับผม
ค่ะ เรื่องของเครื่องสำอางนี่ก็เรียกว่า มีมูลค่าเยอะทีเดียวในตลาดบ้านเรา
ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราเห็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วเราจะมีวิธีการเลือกซื้อเลือกใช้กันอย่างไร ให้เหมาะกับตัวเองหรือว่าใช้ยังไงให้ปลอดภัย
ครับก่อนอื่นนะครับเรารู้จักชนิดของผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรก่อนนะครับเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะคือผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเนี่ยจะแบ่งหลักๆเป็น3ประเภทคือส่วนที่เป็นอาหารนะครับเนาะอย่างเช่น
ค่ะ
พวกที่เป็นอาหารนะพวกเห็ดนะนี่ถือว่าเป็นอาหารนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับหรือว่า
เห็ด ที่สามารถทานได้เลยหรือว่าพร้อมปรุงเอาไปปรุงได้อีก
มีเห็ดนะครับเนาะแล้วก็มีพวกธัญพืชนะครับเนาะที่เรานิยมใช้กันปัจจุบันมากนะครับเนาะแล้วก็มีในเรื่องของงานะครับเนาะมันก็มีคุณประโยชน์มีจากสื่อเยอะมากนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากประเภทอาหารเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของอาหารเสริมนะครับเนาะ
อาจจะมาในรูปเป็นแบบเม็ดเป็นแคปซูลเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ เขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับ ก็คือเป็นอาหารที่เราทานเพิ่มจากปกตินะครับเนาะซึ่งอันนี้มันก็จะมีข้อกำหนดนะฮะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะต้องกำหนดมาตรฐานนะครับ
เสริมเพื่อที่จะให้ได้ครบ ถ้วน
ครับ
ใช่ไหมคะตามปริมาณที่ร่างกายควรจะได้รับ
เป็นการเสริมสุขภาพนะครับแบบว่าเป็นการเชิงป้องกันมากกว่านะครับเนาะหมายว่าเราในการทานอาหารเนี่ยถ้าเกิดเราทานอาหารซ้ำๆอาจจะได้ไม่ครบถ้วน ตามคุณค่านะฮะก็เป็นการเสริมตามความจำเป็นนะฮะบางทีบางคนอย่างเช่นว่าทานอาหารซ้ำๆนะครับเนาะเมื่อไหร่ก็กะเพราไข่ดาวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการได้สารอาหารก็อาจจะไม่ครบ
ไม่ครบถ้วน
ก็ถือทานอาหารเสริม
ทานอาหารเสริม
ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ครับ
ได้ไป แต่ว่าทานอาหารเสริมมันก็ต้องมีปริมาณที่
ครับ
จำกัดด้วยไหมคะ
ครับถือว่าอันนี้มันไม่ใช่ยานะครับเนาะเป็นเสริมอาหารเสริมสุขภาพเฉยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
และในเรื่องของอาหารเนี่ยนอกจากในเรื่องของอาหารเสริมนะฮะและมีอีกอย่างที่นิยมมากก็คือเรื่องของชาสมุนไพรนะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากนะครับเพราะว่า ในแง่ของการสื่อสารนะครับว่ามีคุณค่าลดน้ำหนักอะไร
ต้านอนุมูลอิสระ
หลากหลายนะครับเนาะใช่ครับ
ค่ะ
ลดชะลอความชรานะครับเนาะก็เป็นที่นิยมมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีข้อกำหนดนะครับในเรื่องของมาตรฐานต่างๆเพราะฉะนั้นในการเลือกใช้เนี่ยประเด็นคือเนื่องจากมีกฎหมายคุ้มครองแล้วนะครับเนาะการที่จะผลิตหรือขายเนี่ยก็ต้องขออนุญาตนะครับเนาะซึ่งจะต้องมีเครื่องหมายที่ว่าเครื่องหมายอย.นะครับเนาะเพราะฉะนั้นในการเลือกซื้อเลือกใช้อาหารเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูเครื่องหมายอย.นะครับ
ค่ะก็มีเครื่องหมายอย.
ครับใช่ครับ
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ การรับรองจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีก
ครับ
นะคะ
จะมี2ส่วนนะคือหน่วยงานรองคือมีเรื่องของอย.นะครับก็นั่นก็เป็นอาหารและยาและอีกส่วนนึงคือเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรารณรงค์เรื่องเศรษฐกิจชุมชนก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่เขาให้มาตรฐานผลิตภัณฑ์เรียกว่าเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างที่นำมาเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นนะคะในชุมชนต่างๆก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว คุณสมบัติต่างๆของสมุนไพรก็มีประโยชน์แต่ว่าในกระบวนการผลิต
อืม ครับ ใช่ ใช่
อาจจะไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่ได้มาตรฐาน
ครับ ครับ
นะคะอย่างเช่นบรรจุถุงแบบนี้ซึ่งจะต้องมีฉลากให้ถูกต้อง
อืม ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ประเด็นคือต้องมีฉลากที่ชัดเจนฮะบอกว่าเป็นอะไรนะครับเนาะแล้วก็มีสถานที่ผลิตนะครับมีวันผลิตนะครับซึ่งจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดเราไม่ดูเราอาจจะใช้สมุนไพรที่เก่านะครับก็ไม่ได้คุณค่าตามที่ต้องการนะครับ
ก็ต้องมีวันเดือนปีหมดอายุด้วย
ครับโดยทั่วไปจะต้องกำหนดนะฮะถ้าเกิด
ค่ะ
ที่เราขอเกณฑ์มาตรฐานอย.เนี่ยเขากำหนดเลยว่าจะต้องมีวันผลิตวันหมดอายุนะครับเนาะครับ
ค่ะค่ะก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบแบบนี้ด้วย
ใช่ฮะ
นะคะ
ในการเลือกใช้ต้องดูนะครับว่ามีฉลากครบถ้วนไหมนะครับเนาะในส่วนที่ว่าในเรื่องของ ชื่อนะครับเนาะ สถานที่ผลิตนะครับเนาะวันหมดอายุต่างๆเนี่ยประเด็นแรกที่เราจะต้องดูคือในเรื่องของฉลากนะครับแล้วก็ดูในเรื่องขององค์ประกอบของบรรจุภัณฑ์ว่าสมบูรณ์หรือไม่นะครับเนาะมีการฉีกขาดหรือไม่อย่างไรนะครับเนาะบางทีอาจจะมีเชื้อราเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องดูตรงนั้นก่อนนะฮะแล้วก็ดูฉลากประกอบกันนะครับ
ค่ะก็หลายๆคนก็อยากจะสนับสนุนนะคะสินค้าของชุมชนนะคะแต่ว่าในชุมชนเองก็อาจจะต้องมีการรับรองผ่านการรับรองมีอย.
ครับ ครับ
นะคะเป็นเครื่องหมายรับรองด้วย
นอกจากอาหารแล้วก็มีเรื่องของ เครื่องสำอางนะครับเนาะตอนนี้กฎหมายของพรบเครื่องสำอางพ.ศ.
เครื่องสำอาง
2535 นะครับมีการกำหนดว่าเครื่องสำอางทุกชนิดเนี่ยจะต้องมีการจดแจ้งนะครับก็คือต้องมีเลขที่รับจดแจ้งก็คือจะต้องขอให้ ขึ้นทะเบียนอย.นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นการควบคุมมาตรฐานของเครื่องสำอางอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะซื้อเนี่ยก็ดูว่ามีเลข รับจดแจ้งไหมนะครับเนาะต้องมีเลข10หลักนะครับที่ระบุบนฉลากนะฮะของผลิตภัณฑ์นะฮะ ถือว่าได้ผ่านการรับรองก็จะให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพนะครับเนาะความปลอดภัยและก็ประสิทธิผลครับ
อืม อืมค่ะมีหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
รวมไปถึงทางด้านโน้นนะคะ
นอกจากนี้ก็คือเรื่องของยาเหมือนกันนะครับเนาะ ยานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้มีการนำยาสมุนไพรมาทดแทนยาแผนปัจจุบันในเรื่องการนำเข้านะครับเนาะตอนนี้นโยบายก็คือต้องการให้ เอายาแผนโบราณเนี่ยมาทดแทนแผนปัจจุบันให้ถึง 25%
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ก็ยังนะครับเนาะแต่เราก็ต้องช่วยกันนะครับในเรื่องของยาแผนปัจจุบันเนี่ยฉลากนะครับเนาะก็ต้องสำคัญการที่จะผลิต หรือว่าจะขายเนี่ยก็ต้องขอขึ้นทะเบียนนะครับเนาะ
ค่ะ
ซึ่งทะเบียนของยาแผนโบราณเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษนะครับ
ค่ะ
คือจะต้อง ในฉลากนะครับก็จะต้องมี ให้ครบทุกหัวข้อนะครับ
ค่ะ
ว่าชื่อคืออะไรนะครับเนาะมีชื่อ นะครับแล้วมีสถานที่ผลิตนะครับเนาะมีการระบุว่าเป็นยาแผนโบราณหรือว่าใช้ภายในใช้ภายนอกนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องหมายอย.ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องหมายเลขทะเบียนเนี่ยจะมีลักษณะเด่นคือนะครับจะต้องมีการระบุนะครับว่า ถ้าเกิดเป็น ยาที่ผลิตในประเทศนะฮะจะต้องมีอักษร G นะครับเนาะนี่คือที่ผลิตในประเทศนะครับแต่ถ้าเกิดนำเข้าจากต่างประเทศก็จะมีเครื่องหมาย K นะครับแต่ถ้าเป็นการแบ่งบรรจุก็จะเป็นเครื่องหมาย H นะครับเพราะฉะนั้นในการดูฉลากปุ๊บเนี่ยมันจะบอกแหล่งที่มาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องหาความรู้นิดนึงนะว่า ยาแผนโบราณที่เราใช้เนี่ยเป็นการนำเข้าหรือเปล่าหรือว่าที่เราผลิตในประเทศนะครับเนาะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยรู้สึกปลอดภัย
ครับ
มากกว่าใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแผนปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องของยาใช้ยาสมุนไพรเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างน้อยอาจารย์มองว่ายังไงคะ
มันก็มี2ส่วนนะครับคือประเด็นแรกคือในการใช้เนี่ยเราดูว่าเราใช้เฉพาะยาสมุนไพรเดี่ยวๆหรือเปล่าหรือว่ามีการใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน ถ้าเกิดมีการใช้ร่วมกับแผนปัจจุบันก็ต้องควรระวังนะครับแล้วควรแจ้งให้แพทย์ผู้รักษาทราบด้วยเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเขาเรียกเกิดการยาตีกันนะครับอย่างเช่นมะระนะครับเนาะถ้าเกิด
อืม มะระก็เป็น
เป็นยาสมุนไพรนะฮะที่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้
สมุนไพรที่มีรสขมลดน้ำตาลในเลือดได้
ถ้าเกิดเราทานเราเป็นเบาหวานนะครับเนาะทานยาแผนปัจจุบันลดเบาหวานอยู่ถ้าเกิดเราทานมะระเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยก็ทำให้น้ำตาลลดต่ำกว่าปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนป่วยอาจจะหน้ามืดนะหรือว่า
อืม
เป็นลมได้นะครับเนาะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม
หรือบางอย่างสมมติบางอย่างเนี่ยจะมีผล ต่อตับต่อไตนะครับเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นยาเย็นต่างๆเนี่ย
อืม
ยาสมุนไพรเนี่ยไม่ควรทานเป็นระยะเวลานานนะครับมันจะมีผลต่อสุขภาพต่ออวัยวะภายในได้นะครับ
ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์สมุนไพรที่มีเป็นธาตุเย็น
ก็เช่นฟ้าทะลายโจรนะครับเนาะ
อืม
ถ้าทานเกิน1เดือนเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าตัวจะเย็นนะครับเนาะฮะมันจะเป็นว่ายาเย็นไม่ควรทานมากปกติถ้าเกิดเราทานโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดดีขึ้นแล้วก็ควรจะหยุดนะครับเนาะไม่เกิน
อืม อืม
1อาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วแต่อาการนะครับ
ค่ะบางคนนี่จะทานเป็นประจำเลย
ครับอันนั้น
ค่ะ
ไม่ควรนะครับเนาะฮะ
อืม
ปกติโดยทั่วไปเนี่ยควรจะมีการเว้นระยะนิดนึงนะครับเนาะครับ
ค่ะและการที่จะรับประทานสมุนไพรควบคู่ไปกับยาแผนปัจจุบันก็ควรจะมีการปรึกษากับทางคุณหมอด้วย
อืม ครับ ใช่ฮะ
นะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณหมอที่ให้ยาหรือว่าจ่ายยาแผนปัจจุบันไปนี่ก็อาจจะวินิจฉัย
ครับ ครับ ใช่
อาการต่างๆนี่อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนถ้าว่าเราไปทานยาสมุนไพรด้วย
ใช่ครับ ครับอืม
ค่ะก็มีหลายเรื่องที่จะต้องมาระวังนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมุนไพรนั้น
ครับ อือฮึ
มีหลากหลายประเภททั้งในเรื่องของอาหารเสริม
ครับ อือฮึ
ยาและก็เครื่องสำอาง
ครับ ครับอืม
นะคะถ้าพูดถึงเครื่องสำอางนะคะสมุนไพรที่ในบ้านเราเนี่ยนำมาใช้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่านหางจระเข้แตงกวา
จะ อืม ครับ แตงกวาครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีฟักข้าว
ใช่ครับ
ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะใช้แบบนี้แล้วรู้สึกปลอดภัยเป็นธรรมชาติ
อือฮึ ครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็ต้องดูในเรื่องของกระบวนการผลิตด้วยนะครับบางทีสมุนไพรมีคุณค่าแต่ถ้าเราผู้ผลิตนะฮะไม่มีความรู้ที่เพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพก็ได้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าบางอย่างเช่น ที่อาจารย์บอกที่บอกว่าเป็นฟักข้าวเนี่ยถ้าเกิดเขา สกัดไม่ถูกวิธีนะต้มนานเกินไปนะครับเนาะมันอาจจะไม่ได้คุณค่าเลยก็ได้นะครับเนาะคือความต้องการที่เราจะได้คุณค่าเนี่ยจะหายไปถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ
อืม ค่ะซึ่งผู้ที่ผลิตเองเขาต้องมีการจดแจ้งรายละเอียดต่างๆในการขอขึ้นทะเบียน
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับซึ่งทางการก็จะเป็นการตรวจสอบว่ากระบวนการที่ผลิตถูกต้องไหมเหมาะสมไหม
ต่างๆด้วยเหมือนกัน อืม
จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพหรือไม่ฮะอันนี้
อืม
สำคัญคือต้องมีการจดแจ้งครับ
ค่ะในที่ผ่านมานะคะเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
ได้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไหมคะในเรื่องของ โทษต่างๆหรือว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความเสียหายความเดือดร้อนของประชาชนผู้บริโภคอะค่ะ
ครับคือประเด็นหลักๆคือว่าถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับเนาะก็ทำให้ ความคาดหวังของเราที่จะได้ประโยชน์ส่วนนั้นก็หายไปนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย เราคาดว่าตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราหายจากโรคนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยก็ทำให้ เราสูญเสียเวลาตรงนั้นไปนะทำให้การรักษาเราช้าไปซึ่งอาจจะเกิดโทษกับเราได้นะครับเนาะหรือถ้ากระบวนการผลิตไม่เหมาะสมนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้อย่างเช่นถ้ากระบวนการผลิตมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์หรือโลหะหนักนะครับเนาะอันนี้มันก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายโดยตรงนะครับและสุดท้ายในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะบางที คุณค่านะครับกับ ที่โฆษณาครับจริงกับเงินที่เสียไปมันไม่คุ้มกันนะครับเนาะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
เรื่องของการโฆษณานี่ก็มีส่วนสำคัญทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องของการเลือกซื้อเลือกใช้ของผู้บริโภคบางทีก็โฆษณาเกินจริง
ครับ ครับ ใช่
นะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์ให้ความมั่นใจได้ยังไงสำหรับเรื่องของการใช้สมุนไพรเพราะว่าบางคนที่โฆษณาเกินจริงก็ไปหลงเชื่อตามโฆษณาแล้วด้วย
ใช่ครับซึ่งในการโฆษณาเนี่ยความจริงแล้วผิดกฎหมายนะครับเนาะเราดูง่ายๆถ้าเกิดอันไหนที่โฆษณาเกินความจริงอันนี้ถือว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับเนาะมันเบื้องต้นละไม่ถูกต้องเลยนะครับ
ก็อย่าไปหลงเชื่อ
ใช่ครับ
ง่ายๆเหมือนกัน
แล้วก็อีกอันคือพยายามปรึกษาผู้รู้นะครับเนาะเราจะมีทั้งแพทย์ทั้งเภสัชนะครับเนาะผู้ที่มีความรู้ก็จะรับปรึกษาได้ในส่วนนี้นะครับว่า มีปัญหาอะไรนะฮะตอนนี้ก็จะมีที่คณะเภสัชศาสตร์เราก็จะมีนะครับให้คำปรึกษาเรื่องการใช้สมุนไพรนะครับแล้วก็ประมาณธันวาเนี่ยเราจะเปิดร้านขายยาสมุนไพรตัวอย่างนะครับเนาะ
อืม
ก็ให้คำปรึกษาด้วยแล้วก็ขายยาสมุนไพรที่มีคุณภาพนะครับ
อืมค่ะหลายคนบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาจจะเห็นผลช้า
ครับ
ค่ะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าสมุนไพรมันไม่เหมือนกับยาแผนปัจจุบันที่มีการกำหนดขนาดแน่นอนนะครับเนาะคืออาจจะได้ผลแต่ว่าต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่ามีความปลอดภัยความปลอดภัยก็คือเราไม่ได้ใช้ในความที่เข้มข้นสูงนะครับเนาะ
อืม
มันผลอาจจะไม่เห็นชัดเจนแต่อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
อืมบางอย่างก็อาจจะต้องได้ใช้ต่อเนื่องไปใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องของการตกค้างอะไรในร่างกายหรือว่าผลกระทบอาจจะไม่รุนแรงมากนัก
โดยหลักการ ใช่ครับครับ ครับใช่ครับ
สำหรับเรื่องของการใช้สมุนไพรต่างๆนะคะ
ครับ แต่ก็มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับว่าในการทานสมุนไพรเมื่อควร ทานซ้ำๆนานๆติดต่อกันมากเกินไปนะครับเนาะซึ่งก็อาจจะสะสมได้นะครับ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะเมื่อเราใช้สมุนไพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นยา
ครับ
เมื่อรักษาอาการเราหายดีแล้วนะคะก็หยุด
ครับ
ใช้สมุนไพรนั้นได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
บางชนิดไม่ควรที่จะรับประทานซ้ำๆต่อเนื่องยาวนานอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของสมุนไพรก็ต้องมีความรู้ต้องมีการศึกษาถึงสรรพคุณถึงคุณสมบัติต่างๆด้วย
ครับ ครับ ใช่ ครับ อืม
เพราะว่าบางทีในฉลากเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคุณประโยชน์มากจนเกินไปก็ผิดข้อกฎหมายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้มีข้อหน่อยนิดนึงนะฮะในเรื่องของอาหารนะครับถ้าเกิดระบุสรรพคุณปุ๊บเนี่ย ถือว่าผิดนะครับการที่ระบุสรรพคุณเนี่ยถือว่าเป็นยานะฮะมันจะไม่เข้าข่ายของในเรื่องของอาหารนะครับแต่เป็นเรื่องของยานะครับ
เรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะบางทีบางครั้งก็คงต้องมีการศึกษานะคะถึงคุณประโยชน์นะคะรวมไปถึงโทษต่างๆเพราะว่าจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยเพราะว่าอย่างเรื่องของฉลากที่กำกับในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะก็อาจจะไม่ได้ระบุถึงสรรพคุณต่างๆมากนักเพราะว่าผิดข้อกำหนดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะ
คือจะต้องมีการศึกษาจากผู้รู้นะครับเนาะจากเอกสารต่างๆนะครับเนาะเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าในการที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องมีข้อมูลมาก่อนนะครับเนาะเราดูความจำเป็นด้วยว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมนะฮะบางทีมันไม่จำเป็นนะครับเนาะก็ทำให้เกิดการสูญเปล่าทางเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะคะมูลค่านี่ค่อนข้างจะเยอะมากอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าในบ้านเราตอนนี้นโยบายของภาครัฐเองนะคะก็อยากจะให้สมุนไพรเนี่ยเข้ามาทดแทนกับยาแผนปัจจุบัน
ครับ อืม ครับ
เยอะๆมากทีเดียวนะคะปัญหาและก็อุปสรรคในเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาจารย์มองว่ายังไงคะสมุนไพรไทยและบ้านเราเนี่ยค่ะ
คือก็มีปัญหาในเรื่องของการผลิตนะครับเนาะต้องเลือกผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับเนาะก็คือจะต้องมีสถานที่ผลิตนะครับแล้วก็ ใช้ผู้ผลิตที่มีความรู้เพื่อให้เกิดได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่ามีผลิตภัณฑ์ชุมชนหลากหลายนะครับเนาะซึ่งเราก็ต้องให้ความสนใจที่จะพัฒนาเขาเพื่อยกระดับนะครับตอนนี้ยิ่งของ AEC นะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้จะมีคำของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยที่บอกว่าสมุนไพรไทยสมุนไพรอาเซียนนะนี่ก็เป็นการส่งเสริมสมุนไพรซึ่งก็ต้องเป็นการยกระดับผู้ประกอบการท้องถิ่นให้อยู่ในระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งเราต้องช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าความโดดเด่นของสมุนไพรไทยก็ไม่แพ้ประเทศอื่นๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เราจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนด้วยแล้วนะคะก็คิดว่าเรื่องของการผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็น่าจะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งรายได้
ครับ
และก็การดูแลรักษาทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยรวมไปถึงเรื่องของความงามด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของงานผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ครับ ครับ
นะคะก็จะมีร้านค้าที่จะจำหน่าย
ครับ
นะคะอย่างที่อาจารย์บอก ก็ถือว่าเป็น
คือ
เรียกว่าทางเลือกหรือว่าจะเป็นส่วนที่ช่วยเหลือสังคมได้ทางหนึ่งเหมือนกัน
ครับ คือเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับนะขออนุญาตแนะนำให้ไปสักนิดนึงนะฮะเรามีทั้งสวนสมุนไพรนะครับแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สมุนไพรนะครับแล้วก็มีสถานที่ผลิตยาแผนโบราณนะครับเนาะก็คือพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรก็เชิญที่คณะเภสัชศาสตร์ได้นะครับเราจะให้ความรู้ในเรื่องของ กระบวนการผลิตในเรื่องของสมุนไพรคุณประโยชน์และโทษข้อควรระวังต่างๆนะครับ
ค่ะน่ายินดีมากทีเดียวนะคะมีปัญหาปรึกษาได้ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์บอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะเผื่อคุณผู้ชมสนใจ
ครับ ได้ครับก็คือ053นะครับเนาะ944310นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ปรึกษากันได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรหรือว่ายาแผนโบราณ
ครับ ครับ
นะคะก็สามารถที่จะพูดคุย เพื่อที่จะนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีนะคะเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆนะคะเลือกซื้อเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทีเดียวอยากให้อาจารย์นะคะแนะนำค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพราะว่าถึงแม้ว่าจะพูดถึงคุณสมบัติที่ดีแต่ก็ยังมีข้อน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ครับก็ฝากผู้บริโภคที่จะใช้ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับก่อนอื่นนะครับค่อยสังเกต ประเภทของผลิตภัณฑ์ก่อนนะฮะต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นอาหารนะครับเป็นเครื่องสำอางหรือเป็นยานะฮะจากนั้นก็ดูในเรื่องของชื่อผู้ผลิตนะครับเนาะและที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพหรือไม่นะครับจากนั้นก็ดูในเรื่องของฉลากนะครับเนาะก็ต้องมีมาตรฐานการรับรองไม่ว่าจะเป็นของอย.หรือว่ามผช.อะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ รับประกันว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้นั้นมีคุณภาพนะครับ และขอแนะนำในการใช้นิดนึงนะเรื่องของผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะฮะไม่ควรใช้ซ้ำๆกันนานเกินไปนะครับ
ค่ะไม่ถี่จนเกินไปก็ต้องเวลาใช้ต้องลักษณะสังเกตอาการด้วย
ใช่ใช่ฮะอีกอย่างคือว่าถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มใช้นะฮะต้องพยายามสังเกตตัวเองนิดนึงว่าพอกินปุ๊บเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมหรือเปล่านะฮะถ้ามีต้องรีบปรึกษาแพทย์หรือเภสัชนะครับเนาะฮะ
จะมีอาการเบื้องต้นยังไงบ้างอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
บางคนอาจจะทานแล้วแพ้หรือใจสั่นอะไรนะครับเนาะค่ะ จะมีผื่นขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องรีบหยุดทันทีนะครับเนาะแล้วปรึกษาผู้ใช้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะข้อควรระวังข้อแนะนำอย่างอื่น
ครับ
ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสะอาดเรื่องของการปนเปื้อน
ใช่ใช่ครับก็แล้วดูอายุของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะครับเนาะ
นะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ที่มีความรู้หรือว่าใช้มาก่อนนี่ก็จะให้คำปรึกษาได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราท่านๆนะคะก็ควรที่จะต้องมีการศึกษาต้องรู้นะคะไม่ใช่เพื่อใครนะคะเพื่อ
ครับ
ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนั่นเองนะคะย้ำอีกนิดนึงนะคะสำหรับข้อ
สุขภาพ
แนะนำในการเลือกซื้อการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ใช้ให้ถูกนะคะทุกส่วนถูกส่วนถูกขนาด
ถูกต้นถูกส่วนถูกขนาดครับ
ถูกอาการด้วย
ใช่ฮะ
ค่ะคือถ้าบอกว่าถูกอาการเนี่ยนะคะดิฉันเคยได้ยินบางคนเนี่ยค่ะจะเห่อตาม
อือฮึ อือฮึ อืม
กระแส
ครับ
บางคนบอกว่าสมุนไพรตัวเนี้ย
อืม
ดีมากเลยต่อสุขภาพ
อืม อืม
ทั้งที่ไม่เป็นอะไรก็เห่อไปทานตามเขาอาจารย์มองว่ายังไงคะสำหรับเรื่องนี้ให้คำแนะนำยังไงดี
ใช่ ครับ หนึ่ง อ๋อคือถ้าไปเห่อตามเราต้องดูว่าหนึ่งว่าเกิดการสูญเปล่าแล้วบางทีเราไม่จำเป็นเลยอย่างเช่นถ้าเกิดเราทานอาหารครบทุกหมู่แล้วเนี่ยอาหารเสริมมันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับแล้วบางทีอะไรบางอย่างที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพนะครับเพราะยิ่งพวกระบบการทำงานในร่างกายของเรานะตับไตต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อกำจัดของเสียออกไปนะซึ่งมีผลต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะก็คือมากไปก็ไม่ดีก็ต้องถูกขนาดถูกอาการ
ครับ ใช่ฮะ
อย่างที่บอกไว้ด้วย
ถ้าเราไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ควรจะทานโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเวลาทานสมุนไพรไปปุ๊บเนี่ยมันไปทุกส่วนของร่างกายนะครับเนาะฮะ
ค่ะถ้าพูดถึงสมุนไพรที่จะรู้จักกันดีตามท้องตลาดหรือว่าตามกระแสทั่วไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรางจืด
ครับร่างจืด
ย่านาง
ครับอืม
ค่ะคาวตองอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนนี่จะดื่มทีหนึ่งเป็นขวดเลยอะค่ะอาจารย์
ครับ อืม ครับอืม ก็ต้องให้คำแนะนำอย่างที่บอกนะไม่ควรทานซ้ำและทานนานเกินไปและต้องสังเกตพฤติกรรม อะไรลักษณะ ของตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับเนาะอาจจำเป็นอาจต้องไปตรวจนิดนึงว่ามีในเรื่องของค่าต่างๆของร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเช่น ผลตรวจค่าจากตับจากไตนะพวกนี้จะมีผลเยอะนะครับ ต้องตรวจสุขภาพ
ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วแล้วก็ทานยาแผนปัจจุบันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรควบคู่กันไปด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่างผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะมีทั้งในเรื่องของการถูกวิธี
ประจำทุกปีด้วย ครับ ครับ อืม
นะคะในเรื่องของกระบวนการผลิตที่มีอย.รับรองนะคะแต่ก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ อืม
บางแห่งที่อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ
อืม
อาจจะมีแค่ผลิตภัณฑ์อยู่ในบรรจุซองถุงอย่างนี้ไม่มีฉลากให้เห็นชัดเจนนะคะถึงที่มาวันเดือนปีที่หมดอายุแล้วก็ไม่ได้รับรองจากอย.ด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของเชื้อโรคต่างๆปนเปื้อนความไม่ปลอดภัย
ครับ ใช่ ครับ ความไม่ปลอดภัยในการใช้ ครับ
นะคะก็อาจจะมีโรคอื่นแทรกเข้ามาได้เหมือนกันสำหรับการใช้สมุนไพรที่ไม่สะอาดไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะค่ะรายการของเราในวันนี้นะคะก็เป็นห่วงนะคะในสุขภาพของคุณผู้ชมกันนะคะก็อยากจะให้เลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้อย่างถูกวิธีและก็มีข้อแนะนำดีๆนะคะจากรองศาสตราจารย์เภสัชกรปราโมททิพย์ดวงตาค่ะอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาพูดคุยกันนะคะและก็ช่องทางที่อาจารย์ได้บอกไว้ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะมีปัญหาปรึกษาที่คณะเภสัชศาสตร์กันได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เวลาของรายการสุขภาพทราบและเปลี่ยนหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ